สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ หลังจากที่เราปลูกทุเรียนต้นเล็กต้นนี้ได้ สาม วันนะครับ มาถึงวันนี้อากาศร้อนนะครับที่บึงกาฬ เราก็เลยทำการสปริงเกอร์น้ำให้ กรณีที่เราทำการปลูกใหม่นี้นะครับ เราควรจะให้น้ำอย่างสม่ำเสมอนะครับ ให้พอดิน ชุ่มหมาดๆได้จะดีที่สุด ในขณะเดียวกันการปลูกใหม่นี่ถ้าหากว่าเราสามารถที่จะใช้สแลนมามุงป้องกันแดดไว้ให้เขาด้วย จะเป็นการดีที่สุดนะครับ สำหรับต้นพี่ของเขานั้นเราก็จะปล่อยไว้ดูอาการเขาไปก่อนนะครับ ว่าเขาจะไปรอดหรือไม่นะครับ ถ้าหากว่าไปไม่รอดก็ไม่เป็นไรนะครับ เรา ปลูกต้นน้องต้นเล็กต้นนี้ไว้เป็นการสำรองไว้แล้วนะครับ ต้นที่เรานำมาปลูกนี้ก็อายุไม่เกินหนึ่งปีนะครับ ปลูกเสร็จแล้วเราก็อย่างที่บอกนะครับ ถ้ามุงสแลนได้จะเป็นการดีที่สุด แต่ถ้าหากว่าเราไม่มีการมุงสแลนเราก็ต้องหมั่นเอาน้ำมารดหรือสปริงเกอร์บ่อยๆ ถ้าจะให้ดีนะครับ ช่วงนี้สามารถเอาสแลนมามุงทางดิน หรือว่าเอาสแลนมาห่มดินไว้ช่วยได้ก็จะเป็นการดี เพราะว่าเมษายนนั้นถือว่าเป็นช่วงที่อากาศร้อนมากๆนะครับ เราเอาสแลนห่มดิน หรือเอาใบมะพร้าวทางมะพร้าวมาห่มดินไว้ ก็จะเป็นการช่วยรักษาความชื้นทางดินไว้ได้ระดับหนึ่งนะครับ เนี่ยเราปลูกเสร็จแล้วก็สภาพของดินก็ ดูอพอตอนบ่ายๆอย่างนี้นี่ แห้งมากร้อนมากครับ นะครับเราสปริงเกอร์น้ำช่วยเขาไปนะครับ การปลูกทดแทนนี่ถือว่าเป็นสิ่งที่เราจะ เราตัดสินใจ ปลูกล่วงหน้าไปเลยนะครับ โดยที่เราไม่รอให้ต้นนี้เขาได้ตัดแล้วค่อยปลูก คือเราปลูกควบคู่กันไปเลย หากว่าต้นเล็กเขารอดต้นใหญ่เขารอดก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง แต่โอกาสแนวโน้มที่ต้นใหญ่เขาจะรอดนั้นก็น้อยลงเช่นกัน สมมติว่าเราปลูกผ่านไปได้แปดเดือนนะครับ แล้วต้นใหญ่นี่ไปไม่รอด ต้นเล็กที่เราปลูกไว้แล้วเขาก็โตแล้วนะครับแปดเดือน ดีกว่าเราจะไปเริ่มต้นเอาตอนที่เราตัดต้นใหญ่แล้วค่อยเริ่มเอาต้นเล็กมาปลูก อันนั้นอาจจะทำให้เราเสียเวลามากกว่านะครับ เนี่ยสภาพใบเขาก็ดูเฉาๆนะครับ อากาศร้อนครับที่บึงกาฬ ปีนี้ที่บึงกาฬนั้นในเดือนมีนาคมนี่ ฝนไม่ตกทั้งเดือนครับ เพิ่งจะมาตกเอาในเดือนเมษายนนี้เองนะครับ ตกบ่อยนะครับห้าครั้งแล้วนะครับ เมื่อได้รับฝนมาสี่ห้าครั้งนี่จึงทำให้ใบทุเรียนเขียวงามขึ้น ช่วงนี้เราให้น้ำให้ปุ๋ยได้เลยนะครับสำหรับต้นที่โตๆอย่างนั้นนะครับท่านชอบปุ๋ยประเภทไหนท่านก็นำมาใส่ได้เลยสำหรับต้นนี้อายุห้าปีแล้วนะครับเป็นพันธุ์หมอนทองเราปลูกคู่กับมูซันคิงนะครับ อายุห้าปีเท่ากัน มูซันคิงก็เริ่มออกดอกมาเป็นครั้งแรกแล้วครับสองพวงสามพวงเราก็จะเก็บไว้ก่อน ส่วนต้นนี้ออกดอกแค่พวงเดียวครับโอเคนะครับคลิปนี้เจอกันเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ